ตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วได้กล้องใหม่อะไรอะโอ้ my god สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์สยองของผมเองในสมัยตอนที่ผมอายุ 15 ในสมัยนั้นผมได้สมัครเป็นยามในร้านเซเว่นแห่งหนึ่ง ในย่านชนบท ในคืนนั้นเองผมก็ได้ไปทำงานตามปกติ แต่วันนั้นผมได้เข้ากะกลางคืน ซึ่งยามคนเก่าเขาไม่ได้มาทำงานมา3 วันแล้ว และไม่มีใครเห็นเขาเลย ทุกคนคิดว่ายามคนเก่าคนนั้นได้หนีตามแม่ม่ายลูกติดที่อายุห่างกัน 40 ปี หนีกันไปทำงานที่กรุงเทพเพื่อไม่อยากให้เป็นขี้ปากชาวบ้าน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ในคืนแรกที่ผมทำงานกะกลางคืน ผมก็ทำงานอย่างปกติเหมือนทุกวัน ตรวจเช็คความเรียบร้อยต่างๆ และทำความสะอาดภายในร้าน อ้อผมลืมบอกไป ผมไม่ได้อยู่ร้านคนเดียวนะครับ ผมอยู่กับพนักงานแคชเชียร์ของร้านเซเว่น และระหว่างที่ผมนี่ตรวจความเรียบร้อยอยู่นั้น อยู่ดีๆ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
มีโจรที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาที่ร้านดำๆมองๆอยู่โซนขายกางเกงใน และผมก็ทำหน้าที่ยามได้สำเร็จโดยการจับโจร จากนั้นผมก็ไปทำงานต่อ เอาล่ะเราก็เก็บขยะไปทิ้งลงถัง นี่เรียบร้อยกลับบ้านดีกว่า โอ้โห แถวนี้ทำไมมันดูวังเวง ยังไงก็ไม่รู้จะมีสัตว์ป่าออกมางาบเราหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยพูดแล้วก็ขนลุกรีบเข้าร้านดีกว่า จากนั้นผมก็รีบเข้าร้านทันที ร้านเซเว่นนี้ในตอนเช้าก็จะมีคนเข้าร้านเยอะแยะมากมาย แต่พอเวลาตกกลางคืน จะตรงกันข้าม จะไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว เพราะร้านเซเว่นนี้ตั้งอยู่กับป่าช้าเก่า แต่ก็มีคนมาเหมือนกันนะ นานๆทีน่ะ ก็คือพวกโจรยังไงล่ะ ชอบมาจี้ปล้น แต่ก็ไม่เคยปล้นได้สักที ก็เพราะว่ามีพวกเราอยู่ยังไงล่ะ หน้าที่ของผมก็นั่งอยู่หน้าคอม ตรวจเช็คกล้องต่างๆ ดูความเรียบร้อย อยู่ดีๆ ก็มีกล้องเสียอยู่ตัวหนึ่ง ผมก็รีบไปดูทันที ระหว่างที่ผมไปซ่อมกล้องอยู่นั้น ก็ได้เจอดีทันทีเลยครับ อ้าว มาทำไมอ่ะ ฉันมาซ่อมกล้องนะสิ เนี่ย อยู่ดีๆ กล้องก็เสียเฉยเลย จริงดิ ฉันไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ เสร็จละ ตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนเรียบร้อยละ ได้กล้องใหม่อะไรอ่ะ โอ้ my god ผมตกใจสุดขีด ผมได้เจอตัวอะไรแปลกๆยืนอยู่ตรงข้างหน้าผม และมันก็หายไป ผมพยายามมอง มองหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ และผมก็คิดว่าผมคงจะตาฝาดไป และนี่ก็เป็นคืนที่สองที่ผมทำงานเป็นยามอยู่ที่นี่ คืนนี้ผมก็เข้าทำงานอย่างปกติเหมือนอย่างเคย เข้ามาในร้านผมก็ตรวจความเรียบร้อยต่างๆภายในร้าน เช็คกล้อง ดูว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นไหม จากนั้นผมก็รีบมาดูข่าว
Breaking news.
มีข่าว แปลกๆได้ถ่ายทอดสดเกี่ยว
Strange sightings of mysterious monsters have been reported recently.
กับคนหาย ไป
Attempt to avoid all contact with these monsters and stay safe.
และก็มีรายงานอี กว่า มีสัตว์ประหลาดได้หลุดออกมาจากห้องวิจัยแห่งหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังจับตัวไม่ได้ ผมคิดว่าเป็นข่าวที่เฟกเพื่อให้ทุกคนได้ตื่นกลัว ผมไม่สนใจกับข่าวพวกนี้ และผมก็รีบมาทำงานต่อทันที จากนั้นผมก็เห็นอะไรผิดปกติอีกแล้วครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับข้างนอก ผมรีบเปิดประตูและวิ่งเข้าไปและรีบถาม เมื่อกี้ฉันเห็นสิ่งผิดปกติอยู่ในกล้องวงจรปิดอ่ะ นายเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม ไม่เห็นนี่ ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย เดเฮ้ย อยู่ดีๆ ไฟก็ดับเฉยเลย มันต้องมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแน่ๆ ฉันคิดว่านายกังวลไปแล้วมั้ง รีบไปดูแล้วก็ไปซ่อมไฟให้ฉันเร็วๆเข้า เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าร้าน โอเค โอเค ในร้านไฟดับ บรรยากาศในร้านก็เริ่มวังเวงและเริ่มตึงเครียด กลัวว่าจะมีโจรมาปล้นร้านอีก และผมก็ไปซ่อมไฟทันที และผมก็ตกใจกับภาพที่เห็นอีกครั้ง ผมเห็นคนนอนตายอยู่ ตรงข้างหน้าสวิตช์ไฟ เหมือนถูกไฟฟ้าช็อตตาย เนื้อตัวมีแต่กลิ่นไหม้เกรียม ผมคิดว่าชายคนนี้จะต้องเป็นโจรแน่ๆ เฮ้ย โจรแน่ๆเลย ต้องรีบเข้าไปดูอะอะไรอะอะไรอะและระหว่างที่ผมเข้าไปดูในร้าน ผมก็เจอภาพ jump scare มันหลอกผมให้ผมตกใจเล่น ผมคิดว่าผมเจอดีเข้าแล้วไง และตอนนี้ผมเริ่มหวาดกลัว ผมไม่รู้ว่าผมกำลังเจอกับอะไร และอยู่ดีก็มีเสียงดังขึ้นมา ผมรีบไปดู ผมเห็นหน้าต่างมีรอยแตก เหมือนมีใครปาก้อนหินใส่หน้าต่าง ผมก็รีบออกไปดูทันที เฮ้ย ใคร ใคร เฮ้ย นี่มันก้อนอิฐนี่ใครกันนะ มาปาอิฐแล้วใส่หน้าต่างให้แตกปะเนี่ย โอ้ยถ้าฉันเจอเมื่อไหร่นะฉันจะจับเข้าซังเตอย่างแน่นอนเลย โอ้ยแน่จริงก็ออกมาสิฟะ โอ้ยไหนขอดูก่อนขอดูก่อนโอ้ยมืดมากเลย ว้ายตกใจตกใจ ว้ายว้ายตัวอะไรฟะนั่นน่ะ โอ้ my god วิ่งวิ่งวิ่งผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ อยู่ตรงข้างหน้าแล้วมันพังหน้าต่างเข้ามา และผมรีบเข้ามาหลบที่ร้านทันที และตอนนี้ก็เป็นคืนที่3ที่ผมยังอยู่ในร้านเซเว่น ผมเริ่มรู้สึกกลัว ผมไม่รู้ว่าผมนี่ จะทำยังไงผมได้แต่ใช้ไม้มาปิดหน้าต่าง เพื่อกันไอ้เจ้าตัวนั้นเข้ามา และผมก็ยังอยู่กับเพื่อน แคชเชียร์อยู่ในร้านซึ่งแคชเชียร์นี่ไม่ได้ช่วยอะไรผมได้เลยได้แต่ยืนมองตาปิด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  จากนั้นผมเริ่มหวาดกลัวผมรีบโทร หา 191 ว่าต้องการขอความช่วยเหลือใครก็ได้มาช่วยผมทีแต่ผมโทรไปก็ไม่มีใครรับ ผมคิดว่าผมกับเพื่อนแคชเชียร์จะต้องตายอยู่ที่ร้านเซเว่น ที่นี่อย่างแน่นอนอยู่ดีๆผมก็เจอเรื่องตกใจอีกครั้งหนึ่งมีดวงตาดวงใหญ่อยู่รอบๆกำแพงผมรีบทำลายล้างทันทีผมกลัวมากผมไม่รู้จะมีชีวิตรอดอยู่ไหมในใจของผมได้แต่คิดถึงพ่อแม่ผมอยากกลับบ้านผมคิดถึงพวกเขามาก ผมได้แต่ภาวนาขอให้ผมได้รอดออกไปเพื่อที่จะไปตอบแทนบุญคุณพวกเขา เอาล่ะนี่ดวงตาใช่ไหมใจแม่งเลยนี่แหม มาแอบดูเราภายในร้านไอ้เจ้าตัวประหลาด ก็เข้ามาสิแน่จริงก็เข้ามาเลย เอาล่ะรีบเข้าไป ทำไงดีล่ะ ฉันต้องโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งขอความช่วยเหลือจะมีใครช่วยฉันไหมเนี่ย
You have 10 seconds
ฮัลโหลฮัลโหล
or stay. There is a monster on the loose.
ฮัลโห ล
Decide quickly.
ต้องการความช่วยเหลือโดยด่วนโอ้ยทำไงดี ทำไงดี ฉันจะต้องทำอะไรต่อไปดีอ่ะต้องหาทางเอาชีวิตรอดแล้วล่ะ โอ้ยเป็นไงเป็นกัน ฉันต้องออกไปจากที่นี่ หาทางเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองวิ่งแล้ววิ่งวิ่งผมได้ตัดสินใจวิ่งออกจากร้านเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดและผมก็ได้เห็นรถอยู่คันหนึ่งผมวิ่งตรงไปทันที จากนั้นผมก็รีบขับรถหนีออกไปจากที่นั่นทันที
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ